อ่ะเราไปกันต่อเรื่องที่เป็นเรื่องที่บีบหัวใจแทนคนเป็นแม่ทั้งหลายนะฮะเขาพาลูกชายวัย ยี่สิบเอ็ด ปีปวดท้องหนักไปส่งโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลไม่เหลียวแลฮะ ไม่ทราบว่ามันจะเกี่ยวข้องกับโควิดหรือเปล่าเอาเดี๋ยวขอดูเนื้อหาก่อนสิเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้ผู้ใช้
อืม
Facebook รายหนึ่งเนี่ยนำมาโพสต์ระบายความอัดอั้นบอกว่าลูกชายปวดท้องหนักมากเลย ก็เลยพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านคลองสานนี่เองฮะถึงโรงพยาบาลช่วงสามทุ่มแต่ว่าพยาบาลเนี่ยกลับไม่เหลียวแลบอกว่า มันรอเนี่ยไม่อยากให้รอเลยอ่ะ ก็ไปรักษาที่อื่นก็แล้วกันประมาณนั้นนะสุดท้ายลูกชายสิ้นใจคาวีลแชร์
อืม อืม
โอ้โฮ
คือตายคาวีลแชร์เลยครับคุณครับมาจากปวดท้องเนี่ย
ครับ อืม
ใครจะไปทราบว่าลูกปวดท้องจะตายอ่ะแล้วปวดท้องมันอาการสามัญมากทีมข่าวช่องวันสามสิบเอ็ดคุณวรพรพจน์จำเนียนลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ฮะเธอก็เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคมลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าจุกที่ท้องจุกแบบทนไม่ไหว
อืม
ก็เลยออกไปซื้อยาแก้จุกเสียดมาให้กินลูกกินไปอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็อาเจียนออกมาตลอดเวลาจากนั้นเธอก็ยกยกหูโทรศัพท์เลยครับหนึ่งหกหกแปดขอความช่วยเหลือแต่ก็ได้รับคำแนะนำกลับมาบอกว่าให้ลูกชายนั่งเฉยๆค่อยๆหายใจช้าๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับสามทุ่มเธอบอกไม่ไหวละพาลูกไปส่งโรงพยาบาลทำได้เพียงแต่นั่งรอหมออยู่บนวีลแชร์หน้าห้องฉุกเฉินฮะ
อืม
จากนั้นพยาบาลเดินผ่านมาเธอก็เลยขอให้ช่วยดูอาการลูกชายหน่อยแต่กลับปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เพราะว่าเธอน่ะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่บริเวณนี้ไม่ได้อยู่ อี อาร์ ว่างั้น
ครับ
เธอก็ เที่ยวไปเที่ยวมาพอกลับมาดูลูกชายลูกชายขอให้เธอพาไปเข้าห้องน้ำ
อืม
สี่ถึงห้า รอบอาการคล้ายๆคนท่าแตกทวารเปิดหมดเลย
ครับ
นะฮะสี่ทุ่มกว่าๆลูกชายอาการแย่ลงบอกว่าจะตายแล้วแม่ตูนหายใจไม่ออกตูนหายใจไม่ออกเนี่ยก็เลยพยายามปลอบลูกให้อดทนทั้งหมดทั้งปวงคืออยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ แต่พอเห็นลูกอาการทรุดครับตัดสินใจไปเรียกพยาบาลมาดูอีกครั้งกลับได้รับคำตอบบอกว่าหากจะรักษาที่นี่คุณต้องรอ จนกระทั่งห้าทุ่มสิบนาที ลูกคอตกและแน่นิ่ง เขย่าตัวเรียก ขอร้องให้พยาบาลผู้ชายที่เดินมาดูอาการให้หน่อยพยาบาลคนดังกล่าวเห็นแบบนั้นรีบเข้ามาวัดความดันเลยฮะความดันไม่ขึ้นซะแล้วครับไปจับชีพจรปั๊บอ้าวเข็นเข้า อี อาร์ ได้ซะงั้น
อืม
ปั๊มหัวใจกันใหญ่โตเลยคราวนี้ไม่ถึงสิบนาทีหมอออกมาบอกน้องหมดลมแล้ว
ครับ อ้าว
เธอร้องไห้กลางโรงพยาบาลน่ะ
อืม
แล้วบอกว่าลูกก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวเคยผ่าตัดครั้งเดียวคือผ่าตัดเนื้องอกที่ต่อมหมวกไตตอนอายุแปดขวบอยู่เลย แม่ผู้สูญเสียบอกว่าเสียใจมากเลยครับที่โรงพยาบาลด่านหน้าเนี่ยไม่ให้ความช่วยเหลือพูดจาใส่ไม่ดีแล้วตอนนั้นจำได้ว่ามีคนไข้ราวๆสามสิบคนแต่ว่าไม่คิดเลยว่าการไม่เหลียวแลของผู้ป่วยของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันจะร้ายแรงถึงขนาดนี้จนลูกเธอตาย ช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งไปทำบุญถวายสังฆทานให้ลูกครับ หลังจากทำพิธีฌาปนกิจศพที่วัดกกเมื่อวานนี้ เพราะว่าครอบครัวก็ไม่มีเงินจัดงานศพอีก ไม่ได้เห็นหน้า ไม่ได้ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย ฟังคุณแม่ฮะ
เขาตายอย่างโดดเดี่ยวอะพี่
อืม
ชีวิตเขาก็โดดเดี่ยวอยู่แล้วอะ
อืม ชีวิตมันเป็นยังไงคะแม่
พ่อเขาก็เสียตั้งแต่สี่ขวบ
อืม เราโกรธทางโรงพยาบาลเราอยากจะพูดอะไรถึงทางโรงพยาบาลไหมคะ
หนูอยากฝากถึง คน คือคน ผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ขอให้คุณมาดูบ้าง
อืม
พยาบาลด่านหน้าบางคนอ่ะ
อืม
บางคนนะคะ นิสัยแบบนี้จริงๆ คำพูดคุณอ่ะคุณไม่ได้ใส่ใจเลยเหรอ
อืม
เขาจะเจ็บปวดไหม เขาจะเป็นอะไรไหมคนไข้ไปถึงตรงนั้นอ่ะดูสักนิดก็ยังดีเจียดเวลา
อืม อืม
หนึ่งนาทีสองนาทีเนี่ยเข้ามาวัดความดันดูบ้างก็ดีแต่นี่ไม่ทำอะไรเลย
อืม คุณแม่อยู่ในช่วงช่วง
คราวนี้ไปดูประวัติน้องตูนกันหน่อยนะฮะน้องตูนเขาก็อายุ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ เพิ่งออกมาจากคุก
อืม
หลังถูกจับกุมคดียาเสพติดด้วย แล้วก็จากนั้นมาอยู่กับแม่ ส่วนพ่อน่ะเสียชีวิตตั้งแต่ สี่ ขวบ ขณะที่แฟนสาวของน้องเขาบอกว่าที่ผ่านมา ตูนเขาก็ดูแข็งแรงดีนะ แต่พักหลังเนี่ยบ่นว่าปวดท้องนะฮะ จนมาปวดปวดท้องหนักในวันที่เข้าโรงพยาบาล
อืม
ส่วนตัวทำใจไม่ได้ แล้วก็ไม่พอใจที่โรงพยาบาลไม่ดูแลผู้ป่วย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกฮะ
ถามว่าเราโกรธไหมเราโกรธมันโกรธอยู่แล้วเพราะว่าในการที่เขาตายมัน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 เกินกว่าเหตุเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คืออยากจะทำศพเขาหรืออะไรคืออยากจะไปทางเขาให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ อยากเขาไป ให้เขาไปที่จุดประสงค์ของเขาให้อยากให้เขา เขาคงน่าจะหายเหนื่อยแล้วแหละ
สำหรับผลการชันสูตรนั้นก็ออกมาบอกว่าระบบไหลเวียนโลหิตและหายใจล้มเหลวนะฮะ ตรวจแล้วไม่พบเชื้อโควิดใน
อา
ศพของน้องแต่อย่างใด
ครับ
อื
ล่าสุดทีมข่าวก็สอบถามไปยังโรงพยาบาลที่
ม
อืม
เกิดเหตุถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้โรงพยาบาลยังไม่พร้อมให้ข้อมูลครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Youtube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ